ยางใหม่นะคะ Bridgestone Dueler HT 684 265 65 17 ปลายปี 24 นะคะ ลดราคาพิเศษนะคะ เหลือเส้นละ 3,500 บาทค่ะ พร้อมติดตั้งใส่ถ่วงฟรีนะคะ เปลี่ยนจุ๊บลมให้ฟรีครบชุดนะคะ ขอบคุณลูกค้าที่แวะมาอุดหนุนนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัย เฮงๆ ร่ำรวยร่ำรวยจ้า นี่ สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ร้านสัญญาการยาง ปากทางห้องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สอบถามได้ที่ 0993544468 นะคะ ต่างจังหวัดจัดส่งได้ทั่วไทยค่ะ จะเป็นยางใหม่นะคะ ยางใหม่ค้างปีราคาถูกนะคะ Bridgestone Dueler HT 684 นะคะ 265 65 17 ปลายปี 24 นะคะ ลดราคาพิเศษนะคะ เส้นละ 3,500 บาทนะคะ พร้อมติดตั้งใส่ถ่วงฟรีนะคะ นี่ ปกตินะคะอยู่ที่เส้นละ 4,800 บาทเลยนะคะ ตอนนี้ลดราคาพิเศษเลยเหลือเส้นละ 3,500 นะคะ ของมีจำนวนจำกัดนะคะ แวะมาเลือกดูได้เลยนะคะ นี่ ถ้าเป็นปี 25 นะคะ อยู่ที่เส้นละ 4,000 บาทนะคะสำหรับ Bridgestone นะคะ ยางใหม่นะคะ แวะมาเลือกดูได้เลย ร้านสัญญาการยางนะคะ ปากทางห้องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สอบถามได้ที่ 0993544468 นะคะ แอดไลน์ ID เบอร์นี้ได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ